นอกจากคุณแล้วนะคะ ตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ เขาเนี่ยมีคนอื่น นอกจากคุณหรือเปล่า เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมนะคะ เขานอกใจคุณอยู่หรือเปล่านะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดใจกดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณกำลังคุยนะคะ หรือคบอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาเนี่ยนะมีใคร นอกจากคุณหรือเปล่านะคะ เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ คนที่คุณกำลังคุยแล้วคบอยู่เนี่ย คุณน่าจะดีลอยู่กับคนทางไกล หรืออาจจะเป็นความรักเหมือนแบบว่า เป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะพบเจอกันเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือเจอกันทางโซเชียลนะคะ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูผ่านๆมองเหมือนลูกเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วถ้าเขาได้รักใครเขาจะจริงจังกับความรักมากๆ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ มีเพื่อน มีสังคมนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานนะคะ หรือความรับผิดชอบหลายๆอย่าง ก็เลยเหมือนเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นจุดที่แบบว่ามีแต่คนเข้าหาเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับเรานะคะ เขาเนี่ยคิดที่อยากจะนอกใจคุณไหมหรือดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า โอ้ บอกว่าเขาเป็นคนที่ดูจริงจังกับคุณจริงๆนะ จริงจังอะ The Emperor ราชินีเก้าเหรียญในสายตาเขาตอนนี้เขามองว่าคุณดูแพง คุณดูหล่อ คุณดูสวย คุณดูแพงมากๆนะคะ คือเป็นคนสำคัญที่เหมือนใครๆก็ต้องการตัวคุณนะ เสน่ห์ของคุณสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ คุณเป็นคนที่แบบ มีแต่คนอยากจะเข้าหา เวลาใครได้อยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจมีความสุขมากเลยนะคะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รับฟังแก้ปัญหาให้กับคนรอบข้างได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่อลุ่มอล่วยนะคะ ไม่ยึดติดกับอะไรเครียดๆ แล้วก็เป็นคนที่ดูลุกมีความเป็นผู้นำขยันจริงจัง คือคุณดูแลตัวเองได้โดยที่แบบคุณไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็ได้ในสายตาของเขานะ ซึ่งเขาก็รู้นะว่าคุณคนเขาหาเยอะนะคะ แล้ว ถามว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ เขามีดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณบ้างหรือเปล่า จริงๆอะเขาก็คนเข้าหาเยอะจริงๆแหละนะคะ แต่ด้วยความที่แบบเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ King of Pentacles เป็นคนที่หนักแน่นมีความมั่นคง ถ้ารักใครก็คือคนไหนคนนั้นเลยนะคะ ตรงกันข้ามขี้ห่วงมาก ขี้หึงสุดๆเลยนะ คู่ของคุณเนี่ย บอกว่าเขาหวาดระแวงคุณนะ มองดูแล้วเขาไม่น่าจะมีใครหรอกแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะระแวงคุณมากกว่านะคะอย่างที่หมอบอกคุณดูมีเสน่ห์ดูน่ารักใครๆก็อยากจะเข้าใกล้เป็นคนที่เก่งอะอยู่ได้โดยไม่ต้องง้อคู่ มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าอย่าหวาดระแวงเขาเลยตอนเนี้ยเขาเนี่ยระแวงคุณมากๆเลยนะกลัวว่าคุณจะแบบมีใครเข้ามานะคะกลัวว่าจะมีใครพยายามเข้าหาคุณมากกว่านะคะ เขาไม่มีเลยนะ ไม่มีดึงใครเข้ามาเลยนะคะใจตอนนี้ก็มีแต่คุณแหละ ดูจริงจังดูหึงหวงแล้วก็ส่องคุณหนักมากถ้าอยู่ไกลกันนี่คือต้องคุยตลอดอะคุณสังเกตคู่คุณนะเขาจะห่างจากคุณนะเต็มที่ไม่เกิน 3-6 ชั่วโมงนะอย่างช้าสุดนี่ถ้างอนกันไม่เกินวันเดี๋ยวคุณก็ต้องได้คุยกับเขาอะเดี๋ยวเขาต้องพยายามที่จะเหมือนจูนคุณนะเพราะเขาไม่อยากจะห่างกับคุณนานๆนะคะเหมือนแบบกลัวว่าคุณจะแบบเปลี่ยนใจไปจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วโอ้คุณกับเขามีความเป็นคู่กันด้วยนะคะหมอหยิบได้ไพ่นะคะไพ่จักรพรรดินะคะแล้วก็ The Empress เนี่ย Energy ไพ่คู่นะคะ คือสบายใจได้เลยค่ะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ เขาไม่ได้มีใครอ่ะแล้วเขาก็ห่วงคุณมากด้วยนะคะดูจริงจังดูห่วงดูหึงดูแบบคิดถึงดูรักคุณคนเดียว